ฟาดแรง มดดำคชาภา ลั่นโมอมีนาไม่ใช่เมีย ไม่สมควรพูดเป็นโรคร้าย ทำเอาแฟนคลับแห่ส่งกำลังใจให้พระเอกหนุ่มอ๋อมอรรคพันธ์หายป่วยไวๆกันอย่างล้นหลาม เมื่อนักแสดงสาวโมอมีนา ได้ออกมาให้สัมภาษณ์ว่าหนุ่มอ๋อมป่วยเป็นมะเร็ง ตอนนี้กำลังรักษาตัวให้คีโมอยู่ ล่าสุดทางด้านพิธีกรฝีปากกล้ามดดำคชาภา ได้ออกมาฟาดแรงถึงโม กรณีออกมาให้สัมภาษณ์ว่า โมไม่ควรออกมาต่อว่าอ๋อมเป็นมะเร็ง มันควรจะรักษาสิทธิส่วนบุคคล ถ้าจะให้ออกมาพูดควรเป็นผู้จัดการ หรือคนในครอบครัวเขา ซึ่งโมไม่ใช่เมีย ไม่ต้องออกมาพูด เพราะทางอ๋อมอาจจะไม่อยากเป็นข่าว หรืออยากจะรักษาตัวอยู่เงียบๆก็ได้ ส่วนตัวก็ไม่รู้นะว่าโมคุยกับอ๋อมเรื่องนี้หรือยัง แต่มองว่ามันไม่สมควรออกมาพูด ซึ่งตอนนี้อ๋อมก็รักษาตัวอยู่ ขอให้ทุกคนคอยส่งกำลังใจให้อ๋อมหายป่วยไวๆ